สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์สิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราโทรมาหาเราก่อนตัดสินใจ 089 620 6666 กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยสิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราโทรมาหาเราก่อนตัดสินใจ 089 620 6666 ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซ้ง เล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยเรากลับมาพูดคุยกับคุณปิงป้ายไฟกันต่อเลยครับคุณปิงครับพอคุณเริ่มทำธุรกิจป้ายแรกสำเร็จแล้วล่ะป้ายที่2เนี่ยเริ่มจะทำเป็นธุรกิจชัดเจนแล้วกว่าจะมีลูกค้าคนที่2มาหาเนี่ยใช้เวลานานไหมคุณปิง
ก็เป็นอาทิตย์นะครับ
นานเลยนะแต่คุณปิงก็ไม่ได้มีหน้าร้าน
ครับผม
ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วคุณทำ marketing หรือการตลาดของธุรกิจของคุณคุณทำยังไงฮะ
ก็คือธุรกิจเนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้มีหน้าร้านกัน
ครับ
แล้วก็ที่ส่วนใหญ่เขาทำกันก็คือผ่านอินเทอร์เน็ต เราก็ใช้วิธีการผ่านอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าประสบการณ์หนึ่งที่ผมเคยทำงานอยู่บริษัทสยามทูยู
อืม ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต
ครับ
เราก็จะรู้เรื่องของพวก Search Engine ดี
อืม
ฉะนั้นเราก็จะรู้จักวิธีการโพสต์ข้อความหรือว่าการใส่เนื้อหาที่เหมาะสมหรือว่าครบถ้วนลงไปในเว็บไซต์หรือว่าในเว็บบอร์ดต่างๆเพื่อโปรโมตตัวเอง
อ่า เวลาเขาคลิกก็จะเจอคุณก่อน
ประมาณนั้น
อ่าอ๋อก็คือจริงๆลงทุนแค่นี้เองเหรอ
ครับ
ธุรกิจลงทุนแค่นี้เองเหรอ
แต่มันก็ต้องใช้เวลานะครับ <laughs> ต้องใช้เวลาเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ
ต้องใช้เวลาในการสร้างแล้วก็สร้างสมประสบการณ์แล้วก็สร้างให้คนเนี่ยรู้จักเรา
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ครับคือนั่นช่วงแรกเรือต้องผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก
ก็
ครับ
ก็คือการตลาดเราก็คือเข้าในอินเทอร์เน็ตแหละ
ครับ
แล้วก็ได้ผลมาหลายคนแล้วด้วยนะ
ครับ
เอาละแต่พอเวลาเรามาทำจริงๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำอ่ะ ผมว่าต้องสร้าง character ของตัวเองถูกต้องไหมฮะ
ครับ
งานของปิงป้ายไฟเนี่ย character ของปิงป้ายไฟคืออะไรฮะ
คือแรกๆเนี่ยเราก็เหมือนเจ้าอื่นก็คือ
อืม
ทำตามลูกค้าสั่ง
ครับ
เพราะว่าเราเองก็ยังใหม่ประสบการณ์ยังน้อย
อ่าอ่าครับผม
นะฮะแต่พอทำไปนานขึ้นประสบการณ์เริ่มมากขึ้นเราก็จะเริ่มแนะนำ
ครับ อ่า
ทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า
ครับ อืม
อันนี้ยาวไปข้อความเยอะ ต้องสั้นๆกระชับ
อืม
ป้ายจะได้ไม่ยาวเพราะว่าปัญหาหนึ่งก็คือขนาดป้ายถ้ามันยาวมันก็จะไปเกะกะชาวบ้าน
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของข้อความจะต้องเห็นชัด
อืม
แล้วก็ราคาจะต้องกำลังดีเพราะถ้าแพงไปลูกค้าก็ไม่เอา
อืม มีแต่เขาอยากจะทำใหญ่ๆจะได้ตังค์เยอะๆ <laughs> แต่ปิงป้ายไฟบอกไม่เอา ทำแค่นี้พอ
คือสำหรับผมผมมองว่า ตังค์ก็อยากได้นะ
<laughs>
แต่อยากได้ใจมากกว่า
เออนี่แหละคือ character ของปิงป้ายไฟละ ช่วยเรียกได้ว่าง่ายๆก็คือเวลาคุณอยากจะทำป้ายไฟสักป้ายหนึ่งเนี่ย นอกจากจะทำชื่อของคนนู้นคนนี้แล้วอาจจะอยากจะใส่เรื่องราวของ อยากจะพูดส่งต่อถึงเขาอะว่าโอ้โหอยากจะรักคุณจริงๆนะเชียร์คุณมากๆเลยเขียนมาเยอะแยะแต่จริงๆในการทำขึ้นมาจริงๆกับมันใช้พื้นที่เยอะถูกต้องฮะปิงป้ายไฟ
ใช่
create ให้เรียบร้อยเลย
คือโดยหลักแล้วเนี่ย ลูกค้าบางคนก็แบบว่า รักเฮียซ้งมากๆก็ป้ายมันก็จะยาว
อ่า ใช่ครับ
เราบอกไม่ต้อง ชอบเฮียซ้งใช่ไหมเชียร์เฮียซ้งใช่ไหม
ครับ
เฮียซ้งพอ
แค่นี้เอง
แค่นี้เอง ผมมักจะบอก
ไม่ต้องเขียนอะไร
ลูกค้าว่า ถ้ากูไม่รักมึงอะนะกูไม่ทำป้ายไฟชื่อมึงหรอก จริงปะ
<laughs> ถูกต้องถูกต้องก็คือสั้นๆได้ใจความแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากมาก
ใช่เพียงแต่ว่าตัวหนังสือเราอาจจะต้อง ทำให้เด่นชัดกว่าคนอื่น
อ่า
ตัวหนังสือจะต้องสวยกว่า
อ่า
ฮะ
ครับผม
เราก็ต้องดูงบลูกค้าว่าสามารถที่จะ ใส่ลูกเล่นใส่ option อะไรลงไปได้ด้วยหรือเปล่า
อ
ถ้างบืน้อยก็อาจจะแค่นั้นพอถ้างบเยอะอาจจะไปเรื่องของใส่กระพริบ
ม อืม อ่า
เข้าไปเพราะว่าการใส่กระพริบป้ายมันไม่โตขึ้น
อ่า ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่มาบอกอยากได้หัวใจหน้าหลัง
อืม
โอ้ป้ายยาวขึ้นนะ
อืม
ราคาโอเคขึ้นนิดหน่อยแต่บอกให้ว่าคุณเพิ่มหัวใจผมว่าเปลี่ยนเป็นกระพริบไม่ดีกว่าเหรอราคาพอๆกันหรือถูกกว่าด้วย
ครับ เพราะว่าเวลาคุณถือป้ายเนี่ยคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าป้ายมันใหญ่มันถือไม่ไหวนะคุณปิง กล้ามขึ้นเลยนะเนี่ย
ใช่สำหรับเจ้าอื่น
ครับ
แต่ถ้าเจ้าผมป้ายผมจะเบากว่า
นะเห็นไหม
เพราะว่าเราศึกษามาแล้วว่าคนอื่นเป็นอย่างไร
ของเขาต้องมีอะไรอ่า นั่นแหละนั่นแหละคือ
อ่า
character ของคุณพูดได้ง่ายคือกำเงินมาไม่ใช่ว่าอยากจะได้ทำตามใจนะถูกต้องไหม
ครับ
ต้องมาผ่านการคัดกรองแล้วก็ช่วยคิดทางด้านการตลาดให้เซ็ตแถมให้ฟรีนะนี่แถมให้ฟรีนะ
ครับ
ปิงป้ายไฟก็จัดให้ไม่น่าล่ะทำไมใครๆเข้าไปในอินเทอร์เน็ตต่างๆปิงป้ายไฟนี่คือ search ไปก็โดนเลยเจอเลยอ่ะ
ครับ
มันทำให้คุณประสบความสำเร็จตรงนี้ก็ได้แตกต่างจากคนอื่น
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ผมมองว่าจุดขายของเราจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราให้คำแนะนำกับลูกค้า
อืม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 
แล้วก็คือส่วนใหญ่แล้วหลักของเราคือว่าจะต้องคุยกัน
ครับ
ไม่ใช่มานั่งแชทกันต้องคุยโทรคุยกันจะดีที่สุด
อืม ดีกว่า
มันจะทำให้เราเข้าใจ โจทย์ของลูกค้าเข้าใจความต้องการของลูกค้ามากกว่า
อืมอืม
แล้วเราจะได้แนะนำได้ถูกเพราะว่าช่วงที่เราคุยกันเนี่ยมันก็เหมือนกับอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมติดตรงไหน
อ่า ครับ
เราจะได้ปรับให้เขาได้
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นเนี่ยเรามักจะบอกว่า คุณอยากได้อะไรคุณจะได้สิ่งนั้นพร้อมราคา
อืม <laughs> เออแค่นั้นเอง
แต่ถ้ามาปิงป้ายไฟ ราคาคุณจะรู้เป็นสิ่งสุดท้ายจนกว่าแบบจะลงตัวก่อน
อืมอืม
และแบบที่คุณอยากได้ ในครั้งแรกคุณอาจจะไม่ได้แบบนั้นกลับไปเพราะปิงป้ายไฟขัดใจลูกค้าครับ
<laughs> เขาบอกว่าเป็น character ของคุณเลยนะลูกค้าจะโพสต์บอกว่าไปร้านปิงป้ายไฟอ่ะได้ของดีแน่นอนแต่ขัดใจลูกค้าแต่เป็นการขัดใจที่ทำให้งานออกมาได้ดี
โดนใจด้วย
ทำให้คุณโด่งดังไงแล้วก็เป็น character ส่วนตัวของเขาเลยนะใครที่ยังไม่เคยมีนะบอกก่อนเลยว่าคุณต้องลองไปใช้บริการเขาปิงป้ายไฟเอาละทีนี้มันมีคำพูดต่างๆคุณคงผ่านมาเยอะกับการเชียร์ละ มีอะไรที่มันแปลกๆบ้างไหมกับไอ้ป้ายที่มาให้ทำเนี่ย แบบขึ้นป้ายแบบคำพูดแปลกๆอะไรมีไหม
มันมีอันนึงนะครับเมื่อหลายปีก่อน
ครับ
ผมว่ามันเป็นป้ายที่จุดประกายผมด้วย
ครับ
คือเป็นลูกค้าเก่าที่ทำมาแล้ว 2-3 ป้าย
ครับ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาจะไปเชียร์คุณบอยกับคุณป๊อตบอยป๊อต
อ่า อ่า
เขาบอกว่างบเขาน้อย
ครับ
เขาก็เลย เนื่องจากตัวบอยภาษาอังกฤษกับป๊อตภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือบางตัวที่ซ้ำกันอยู่
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าคุณปิงเขียนให้มันดูแบบอ่านไม่ออกนะ
อืม
แต่ว่าใช้ไฟในการเปิดว่ากดทีนึงเป็นคำว่าบอย กดอีกทีนึงเป็นคำว่าป๊อตได้ไหม
อืม
เราก็เฮ้ยคิดได้ไงอ่ะ เท่อ่ะ
<laughs> เออ
เราก็เลยโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปรับดูให้ว่ามันจะออกมันได้ไหมอย่างไร
ปรากฏว่า
ทำออกมาได้
เออดีนะลูกค้าทำให้เราเจอทางใหม่
เพราะ ว่าถ้าทำเป็นคำว่าบอยเนี่ยมันก็จะราคาเหมือนกับป้ายหนึ่งป๊อตก็เป็นอีกป้ายหนึ่ง
ครับ ครับ
มันราคาก็จะแพงแต่ถ้าพอตัวหนังสือมันซ้ำกันได้เนี่ยมันก็เหมือนกับการเราเรียกว่าการซ้อนข้อความ
ครับ ครับ
ก็คือทำตัวหนังสือน้อยลง
อืม
แล้วใช้สวิตช์ในการที่จะเลือกเปิดเป็นทีละข้อความ
อ่า
มันก็จะประหยัดตังค์ได้
เออ
ป้ายก็จะสั้นแล้วทุกอย่างอยู่ในป้ายเดียวเพราะถ้าเกิดเขาชอบสองคนเขาต้องถือสองป้ายมันก็มือก็ไม่ว่างอีก
อืม เออนี่แสดงว่าลูกค้าสอนเราหาเงินนะเนี่ย
ด้วยคือเราเรียนรู้จากลูกค้าด้วยเหมือนกัน
<laughs> ครับผมก็เป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ใช่
ในที่สุดเนี่ยผมว่าป้ายไฟทุกวันนี้เนี่ยพูดถึงว่าป้ายเนี่ยเข้ามาประมาณตั้ง7-8 ปีอย่างที่คุณปิงบอกเนี่ยนะ
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยลักษณะของการทำป้ายเนี่ยก็ยัง control หรือยัง scope อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการ เชียร์หรือเปล่าป้ายลักษณะเนี้ย
เดี๋ยวนี้เริ่มออกไปกว้างขึ้นแล้วครับ
นอกจากเชียร์แล้ว
นอกจากเชียร์ใช่
มีอะไรอีกฮะ
อย่างที่ผมเคยทำก็จะมีอย่างพวก ป้ายงานแต่งงาน
อืม
คนนี้รักคนนี้ไปชูในงานแต่งงาน
ก็แต่ว่าลูกคือแขกในงานถือไป
ใช่ก็คือเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวนั่นแหละหรือบางทีตัวเจ้าบ่าวสั่งเองก็มี
เออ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  เออเออเออ
แล้วก็มีป้ายขอแต่งงาน
ไม่ขอแต่งงานก็มี
มีครับ ป้ายวันวาเลนไทน์ให้แฟน
ครับ
ก็มีป้ายรับปริญญาจะเป็นเพื่อนรับปริญญาหรือว่าญาติรับปริญญาก็มี
เออ
นะฮะหรือว่าป้ายวันเกิดวันเกิดนายวันเกิดแฟน
ก็คือขยายไป อ่า
วันเกิดเพื่อน
ก็เรียกว่าขยายมากขึ้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงในการทำป้าย
ครับ
มันเป็นงานของการ ที่เรียกว่าให้ความสุขเท่านั้นเลย
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
นี่ก็คือกิจการอันหนึ่งซึ่งผมว่ามันเริ่มขยายแตกลายมันไปแล้วล่ะ
ครับ
ที่ผมถามคุณปิงป้ายไฟว่าเอ๊ะมันมีแตกแขนงกันไปเรื่อยๆหรือเปล่ามีนะ
ครับ
แสดงว่าธุรกิจอันนี้มันไปได้
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับคุยมา2ช่วงของรายการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าผมจะมาถามกันว่า ป้ายไฟที่เอามาตั้งอยู่ใน สตูดิโอของเราเนี่ยจริงๆการผลิตป้ายไฟมีเทคนิคยังไงแล้วก็ร้านที่ทำป้ายไฟมีมากมายอาจจะมีเทคนิคและฝีมือแตกต่างกันก็ได้กลับมาพูดคุยกับคุณปิงป้ายไฟช่วงหน้าครับ